โหลพี่ถึงพอดีเลยอยู่หน้าสุวัรณภูมิแล้วเนี่ยผมก็เล่นมุกนี้กับเพื่อนในสุวัรณภูมิดอนเมืองเนี่ยบ่อยเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอะไรเนี่ยก็พี่เป็นคนบอกผมเองว่าสุวัรณภูมิ ผมจะไปทันได้ยังไงวันนี้รถยังติดเลยอ้าเอางี้งั้นผมว่าเดี๋ยวผู้พี่ไปกันก่อนเลยเออเดี๋ยวผมหาทางตามไปเองทินก็อยู่บ้านเพื่อเรื่องกระเป๋าตังคนี่น้องกลัวหนาแต่น้อเอเดี๋ยวผมส่งผาที่ทีนึงแล้วกันผมหาทางก่อนพี่ อ,อ๋อถึงแล้วหรอเท่าไหรเนาะหนึงร้อยี่เฮ้ยโอ้โหทำไมแพงจังวะพี่เคยมาแค่หนึ่ร้อยยี่เองต้องจ่ายผมต้องจ่ายพี่นีเนี่ยผมก็ไม่ถึงเนี่ยผมมาผิดสนามบินคืออะไรมาผิดสนามบินทีทีผมต้องไปดอนเมืองแล้วทำไงอะไม่รู้เลยพี่ไปยังไงก็ไม่ทันแล้วรถติดจะตายให้พี่ไปส่งไหม ไปส่งอะไรล่ะกว่าจะไปถึงผมก็ตกเครื่องพอดีนอนมือนั้งไก่หมายถึงไปส่งที่ขอนแก่นนะ่ะนะไม่ต้องฮะอ่ะทางผ่านบ้านอ้ายยู่ดอนเน่ส่งน้องที่ขอนแก่นปุ๊บพี่ก็ขับรถเลยกลับบ้านที่อุดอรเลยเอาแล้วพี่ไม่ต้องขับรถหาเงินกอบโกยแล้วหรอเงินมันก็อยากได้แหละน้องเอ้ยแต่พี่มาคิดดูแล้วน้องพูดก็ถูกอะ่ะ ปีนึ่งกับบ้านครั้งหนึ่งอ่ะได้เจอหน้าพ่อหน้าแม่เจอพี่เจอน้องเจอเพื่อนสมัยเรียนเนี่ยได้เตะบอลกันตอนเย็นนะพอตกบึ้ดๆดหน่อยก็ย่างหมูกระทะกินกันมันมีความสุขนะบางทีเงินมันซื้อความสุขไม่ได้หรอกแต่พี่ไปพี่ก็ไม่กลัวหรอกมีน้องไปด้วยสบายใจอ <c oughs> เวลาพี่ง่วงน้องก็ขับ <c oughs> เวลาน้องขับพี่ก็หลับโอ้โหหวานเทียบเดี๋ยวนะพี Cly ่ไอ้ที่พี่พูดมาเนี่ยผมขับตลอดเลยนะหยอกเล่นขับแป๊บเดียวหน่อยเดี๋ยวแวะปั้มข้างหน้าเติมน้องมาหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่ขับเองเอาวะเอาก็เอาไหนไหนพี่จะไปส่งไปแล้วผมขออะไรพี่อย่างหนึ่งนะให้สองอย่างเลย ผู้เตรียเยังไหก็ว่าเป็นยังครับไอ้หมูไอ้ครับท้าเดียวกันกันต้องการนวครับนะจ้าประหยัดประหยัดกับกันหลายคนสนุกดีนะพี่นะกลับมวนกุ๊ปมวนกุ๊บ้องเหงาได้เนาะบ้องเหงาบ้องเหงาขี่ไปว้าวไปโ้ยมวนขอาดาน